โอ้ เฮ้ย จริงอ่ะพี่
อ่ะ เออ
โอ้ยอย่างนี้มันระเบิดแล้วโอ้โหกลางเมืองเลยอะ
เออ เฮ้ย พรุ่งนี้มึงต้องเช่าบ้านตัวมึงอยู่แล้วว่ะ
<laughs> อะไรอยู่ไปตั้ง50 ปีเป็นอย่างนี้ได้ไงพี่
เออเออมึงดูดิ มึงต้องเช่าบ้านตัวเองอยู่แล้วแย่แล้วมึงอ่ะ
อุ้ยไปแล้วเว้ย คิวคิวหนังสือมันมาแล้วอะ
เออเราจะทำไงดีอ่ะ
โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ยมีอยู่มีกันผมรู้แค่สองคนนี่เองอะ
มันไม่ยากหรอกพวกเราก็ต้องรวมตัวกันนะเที่ยวเนี้ยถ้าไม่รวมตัวกันอ่ะมันจะลำบาก
เหรอ โอ้โห
เอาอย่างนี้
การเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลง และอนุรักษ์เอาไว้ให้ธำรงอยู่ในยุคปัจจุบัน โดยไม่ได้รับฟังความคิดเห็นและความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้น จนเกิดเป็นปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านมาในช่วงปีพุทธศักราช 2551 เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ เดินเข้าไปรังวัดในพื้นที่ ซึ่งการเข้าไปรังวัดในพื้นที่โดยไม่มีการสื่อสาร เมื่อแจ้งให้ผู้คนในชุมชนได้รับรู้นั้น แต่กลับมีกระดาษเพียงไม่กี่แผ่น พร้อมกับคนบางกลุ่มที่เข้ามาทำการบางอย่าง ให้เห็นว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอีกต่อไป ทั้งๆที่พื้นที่นี้ พวกเขาใช้เงินเก็บมาทั้งชีวิต ทำมาหากิน และอยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตาม เพราะความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับประชาชนในเขตแนวกำแพงเมืองคูเมือง จังหวัดพิษณุโลก คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้เห็นความร่วมมือกันของประชาชนในท้องถิ่น กับการเคลื่อนไหวเพื่อทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ประวัติศาสตร์
เมืองพิษณุโลกเนี่ยในครั้งพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือเจ้าพระยาลิไทยพระองค์ท่านเสด็จมายังพิษณุโลกในปี 1905 ถึง 1912 พระองค์ท่านให้สร้างกำแพงเมืองพิษณุโลกจะยังไม่ค่อยมีหลักฐานที่ชัดเจนมากแต่เป็นในเรื่องของกำแพงดินสองฟากฝั่งแม่น้ำน่านต่อมาในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ท่านเสด็จขึ้นมา ประทับอยู่ที่พิษณุโลก 25 ปีพระองค์ท่านก็เลยให้สร้างกำแพงเมืองในตำแหน่งเดิมที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเจ้าพระยาลิไทยเป็นผู้สร้างไว้ก่อนหน้านั้นเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของข้าศึกเข้ามายังเมืองพิษณุโลกส่วนเรื่องของกำแพงเมืองที่ถูกทำลายไปสืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยก็ให้รื้อกำแพงเมืองทางด้านทิศตะวันตกด้านหลังมหาวิทยาลัยครู หรือตอนนี้เรียกว่าสถาบัน ราชภัฏพิบูลสงครามเพราะว่ามันจะเป็นที่ซ่องสุมของข้าศึกมันไม่สามารถที่จะปราบได้ก็คือให้รื้อกำแพงเมืองไปในสมัยของพระองค์ท่านแล้วก็นำจำนวนอิฐต่างๆที่รื้อไปไปสร้างเมืองคือเมืองใหม่ก็คือที่ทิศตะวันออกต่อจากกรุงธนบุรีก็คือที่วังหลวง ของกรมศิลปากรเนี่ยได้ขุดค้นทางโบราณคดีและดูหลักฐานในเรื่องของวรรณกรรมหรือ จดหมายเหตุต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่ากำแพงเมืองทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านวัดโพธิญาณเหนือขึ้นไป แล้วก็ข้ามแม่น้ำน่านไปยังค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแนวกำแพงทางฝั่งตะวันตกก็จะผ่านมายังวัดคูจังโรงเรียนจ่านกร้องวิไลคูแล้วก็มาข้ามตรง ก่อนถึงสะพานพระเอกาไปสถานีตำรวจภูธร6สมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่รื้อ สถานีตำรวจตรงนี้ไป ก็อยู่ในเขตเมืองทางด้าน ทิศตะวันตกข้ามมาฝั่งตะวันออกนะตรงนั้นก็จะมีศาลปูดำที่ยังมีหลักฐานกำแพงเมืองที่ยังชัดเจนอยู่ทางสถานีตำรวจภูธร6ครั้งนั้นนะก็ได้สร้างศาลขึ้นบนกำแพงเมืองที่ยังเห็นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดตรงนั้นนะฮะแล้วก็ดิ่งขึ้นไปแล้วก็ มาทางตะวันออก ผ่านมาถึงวัดน้อยแล้วก็ ตรงไปยังวัดโพธิญาณอันนี้คือสองฝั่งตะวันออกกับตะวันตก ก็จะเห็นเป็นหลักฐานที่ชัดเจน และที่ยังเห็นชัดเจนมากทางด้านทิศตะวันออกนี่คือทางวัดโพธิญาณเราเห็นว่าส่วนหนึ่งก็จะถูกแม่น้ำกัดเซาะพังทลายลงไปแล้วก็จะมาเห็นหลักฐานต่อมาตรงก่อนถึง โรงเรียนวัดน้อยคือเมื่อก่อนในวัดน้อยก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของโรงเรียนวัดน้อยโรงเรียนเทศบาลของเมืองพิษณุโลกตอนนี้ก็ยังมีหลักฐานที่ชัดเจน เป็นกำแพงเมืองทางด้านทิศตะวันออกครับ
กำแพงเมือง คูเมือง เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่กรมธนารักษ์และกรมศิลปากรอยากจะรักษาเก็บไว้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่มีมาอย่างยาวนาน และด้วยเหตุนี้เองทำให้หน่วยงานรัฐที่ต้องการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ เกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่ต้องทำมาหาเลี้ยงปากท้องในพื้นที่บริเวณนั้น
มันเรื่องมันมาต้อง10 กว่าปีแล้วกว่าจะสำเร็จอะ คือเริ่มแรกอะอยู่ดีๆอะ เขาก็มีช่าง มารังวัดแถวนี้แล้วก็ไปถึงวัดโพทางถนนเอกาทศรสแล้วก็ฝั่งโน้นที่มหาลัยอะที่เนี่ยฝั่งโน้นอะที่คูเมืองอะก็มีคนมา วัดที่ พอช่างเขารังวัดมาพวกเราก็เอะใจเขาบอกเอ๊ะทำไมช่างมารังวัดทำไมอ่ะโฉนดพวกเราก็มีอยู่ เขาบอกว่าที่ แถวนี้ ไปทับคูเมืองกำแพงเมือง ทางราชพัสดุจะเวนคืนทั้งหมด แล้วเราซื้อมาตั้งหลายสิบปีแล้วแต่ละคน
จนกระทั่งอยู่ๆก็มีข่าวจากกรมศิลป์ตูมมาเลยมีบินมีใบออกมาเลยว่าจะมีการเวนคืนที่กำแพงเมืองมันไม่ใช่แค่กำแพงอย่างเดียวถ้ากำแพงมันประมาณแค่3 เมตรความกว้าง แต่เขารวมถึงคูเมืองที่ออกจากกำแพงเมืองมาอีกประมาณเกือบ20 เมตร ถ้าเทียบกำแพงเมืองเดียวคือถนนหน้าบ้านแค่นี้ก็พอแล้วกำแพงเมืองแต่ถ้ารวบคูเมืองเข้ามาด้วยหมายความว่า ห้องนี้ทั้งห้องแล้วรวมไปถึงตลาดข้างในด้วยนับไปเลย20 เมตร หายไปหมดเลย
พวกเราก็ไปค้าน ทีแรกก็หาสสวรงค์ก็นำไปหาผู้ว่าผู้ว่าก็รับเรื่องนี้ไว้ ว่าเอ๊ะ มันไม่ถูกหลักนะเพราะว่าโฉนดเป็นของหลวงและอยู่ดีๆมันจะมายึดที่เราเนี่ย เป็นของ กรมธนารักษ์อีก ก็โฉนดก็ไม่มีความหมาย พวกผมก็เลยต่อสู้มาตลอด
แม้ว่ากำแพงเมืองคูเมืองจะได้มีการกำหนดขอบเขตแล้ว แต่กระทรวงการคลัง กรมธนารักษ์ก็ยังไม่สามารถเข้าบริหารจัดการพื้นที่ดังกล่าวได้อย่างครบถ้วน นอกจากจะถูกต่อต้านจากประชาชนที่ทำมาหากินในพื้นที่บริเวณนั้น บางแห่งยังมีความขัดแย้งกับหน่วยงานที่มีอำนาจรักษาการ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย ภายหลังที่มีการประกาศแนวเขตกำแพงเมืองคูเมืองพิษณุโลก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 กรมธนารักษ์ได้มีการสำรวจรังวัดที่ดิน เพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง ในพื้นที่กำแพงเมืองคูเมืองเก่าพิษณุโลก เพื่อต้องการอนุรักษ์แนวเมืองเก่า โดยเตรียมเพิกถอนโฉนดและเปลี่ยนเป็นหนังสือเช่าแทน ห้ามก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ในแนวเมืองเก่า ปล่อยให้สิ่งปลูกสร้างเดิมเสื่อมไปตามกาลเวลา ส่งผลให้ผู้ประกอบการ หรือผู้มีตึกอาคารพาณิชย์จำนวน 433 ครัวเรือน เกิดความเดือดร้อน และไม่สบายใจเป็นอย่างมาก
เราจะ ไปแก้ไขพระราชบัญญัติมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเข้าครม.ต้องไปรัฐมนตรีอยู่รัฐบาลคือมันไปไกลเลยเราหมดสิทธิ์จะไปถึงเลย
เขาทำไมมีมติครม.ออกมาอย่างนี้เขาสำรวจตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเราไม่มีอำนาจ ถ้าวันนี้ไม่ต่อสู้กับรัฐ พรุ่งนี้ก็อย่าสู้ สู้ในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ได้สู้แบบอันธพาลแต่เราสู้เพราะว่าฉันซื้อบ้านด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่วันนี้ฉันต้องเช่าบ้านตัวฉันเอง ของฉันอยู่เนี่ย ผมก็ถึงถามเจ้าหน้าที่ที่มาบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผมต้องถามว่าคนที่คิดแล้วออกแบบนี้มาเนี่ย ผมอยากทราบจริงๆว่า บ้านท่านเนี่ยอยู่ในเขตกำแพงเมืองคูเมืองด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ก็ไม่ได้มีความรุนแรงนะเราก็ไม่ใช้ความรุนแรงไม่มีการต่อล้อต่อเถียงหรือโฮฮาปากัน
ผมก็เลยเป็นหัวหน้ารวบรวมโฉนดทั้งหมด ถ่ายโฉนดไป ให้รวบรวมแล้วจะไปร้องเรียนร้องเป็นทางการเลย ว่าโฉนดของเราทุกใบเนี่ยถูกต้อง ผมก็เรียกประชุมที่สมาคมจีน เรียกประชุมที่สมาคมจีนก็ปรากฏว่า ทุกคนก็เอาโฉนดไป พร้อมใจกันเซ็น คัดค้านทั้งหมด โฉนดมีทั้งหมด40กว่าใบนักข่าวก็ไป ตอนนั้นมันอยู่ในคณะปฏิวัติอ่ะซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาไงเราคิดว่าเราทำถูกต้องนะ ผมก็ไปรวมพลอยู่ที่นั่นปรากฏว่า ทางคณะปฏิวัติทหารน่ะ เขาส่งสอดแนมไปทางโน้น ผมก็ไม่รู้อ่ะผมทำตามเรื่องทุกคนก็เซ็นชื่อ ร้องเรียนหมด เป็นหางว่าวนะแล้วมอบโฉนด400กว่าแผ่นผมก็เก็บไว้
แล้วก็ตอนนั้นเป็นคสช.ด้วยทหารถึงเกิดการชุมนุมเกิดขึ้นทหารก็เลยเข้ามายุ่งเพราะเขาไม่ต้องการให้มีการชุมนุม พอเราเริ่มรวมกลุ่มกันปุ๊บ ทหารเข้ามาหาเลย
พอเสร็จจาก ไอ้สมาคมจีนผมกลับมาถึงบ้าน ทหารยศพันโทอ่ะ แกมาถึงบ้านผมเลย เขาบอกว่าผมทำผิดระเบียบเพราะว่าคณะปฏิวัติอ่ะจะไปรวมพลไม่ได้ ผมก็บอกท่านต้องเห็นใจพวกผมนะ พวกผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยทุกอย่างไม่เกี่ยวการเมือง ร้องเรียนคือเราเดือดร้อนที่ จะโดนหลวงยึดที่ เพราะฉะนั้น พวกเราได้จำเป็นต้องร้องเรียน แล้วท่านก็เลยบอกเอาแล้วยังไงผมก็เลยเอาไอ้ลายเซ็นอะ ที่400กว่ารายชื่อ พร้อมทั้งบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาโฉนดอะ ให้ทางฐานดูหมดเลย ถ่ายไป อ๋ออย่างนี้เขาบอกถ้าอย่างนี้พวกเราเดือดร้อนจริงไม่เกี่ยวกับการปฏิวัติไม่เกี่ยวกับการเมือง แล้วก็ท่านเลยเข้าไปที่ค่ายนัดพวกเราไปค่าย ก็มียศฐานน่ะรองแม่ทัพอ่ะ ก็สั่ง ท่านรองหัวหน้าคนหนึ่งนะเขาก็เข้าไปคุยกับทั้งแม่ทัพด้วย เขาก็รับเรื่องไปดำเนินงาน
ข้อตกลงความเดือดร้อนของประชาชน และพลังของประชาชนกลุ่มเล็กๆ จึงเป็นที่มาของการมองเห็นโดยรัฐ จากผลการวิจัยที่เก็บเชิงปริมาณ และกลุ่มตัวอย่างที่เข้าร่วมแสดงความคิดเห็น เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 มีเพียง 5 ราย ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน บริเวณกำแพงเมืองคูเมืองอย่างถูกต้อง แต่เกือบทั้งหมดนั้น มีเอกสารสิทธิ์ที่ได้รับการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ปัญหาการเวนคืนที่ดินของประชาชนในเขตแนวกำแพงเมืองคูเมืองเก่าจังหวัดพิษณุโลก เป็นปัญหาที่ถูกผลักภาระไปตามยุคสมัย จำนวนโฉนดที่ดินที่มีการถือกรรมสิทธิ์ครอบครองมาก่อนปีพุทธศักราช 2475 ควรได้รับการยกเว้นจากพระราชบัญญัติการถือครองที่ดินของกรมธนารักษ์ ซึ่งก็มีการร้องเรียนผ่านผู้บริหารจังหวัด แต่ก็สามารถแก้ไขได้เพียงคำสั่งระงับจากผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยต่างๆ ที่ทำได้เพียงระงับการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงไปก่อนทั้งสองฝั่ง จนกว่าจะเกิดการพิสูจน์สิทธิ์และแก้ปัญหาที่ได้มาของที่ดินระหว่างรัฐกับประชาชน แต่ณตอนนั้นก็ยังไม่มีความต่อเนื่องของปัญหาที่กำลังแก้ ในเวลาต่อมาโชคดีที่มีคนรับเรื่องต่อ เป็นตัวการขับเคลื่อนที่สำคัญ นำโดยหอการค้าจังหวัดพิษณุโลก และอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก ทั้งสองคนพยายามประสานงานหน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัย และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดการกับปัญหาดังกล่าว ในฐานะผู้นำองค์กรธุรกิจภาคเอกชน ในจังหวัดพิษณุโลก
ที่ประชุมเห็นว่าผมว่ามีส่วนได้เสียตรงนี้แล้วก็ตอนนั้นยังอยู่ในตำแหน่งประธานสภาก็เลยให้ผมเนี่ยเป็นประธานผู้ได้รับผลกระทบ คืออันนี้เป็นผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจสังคมเรามีการประชุมกับพลตรีนพพรเรือนจันทร์พอหลังจากประชุมที่สิมินแล้วเนี่ยก็มีชาวบ้านเนี่ยไปเขาก็ไปประชุมร่วมแล้วผมก็ไปด้วยประชุมทั้งถึง2 รอบก็ไม่ได้แนวทางชัดเจนเปลี่ยนหัวโต๊ะใหม่ย้ายก็มาใหม่ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ถามกลับมาคำถามเดิมนู่นนี่นั่นประชุมประมาณสัก4 รอบในเวลาเกือบปีกว่า2 ปีหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกันแล้วจะเอาอยัางไงมันเงียบไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเริ่มตอบผลอีกแล้วทางส่วนราชการมันคืบหน้าเงียบๆเนี่ย15 กรกฎาคม 58บันทึกความเห็นของคณะกรรมการเรื่องสถานะกำแพงเมืองคูเมืองบางส่วนเลิกใช้ประโยชน์และสิ้นสภาพสำนักผู้ตรวจแผ่นดินมีหนังสือแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวเรื่องร้องเรียนโดยข้อหารือคณะกรรมการเกี่ยวกับสถานะทางกฎหมายของที่ดินกำแพงเมืองคูเมืองยังไม่ทราบผลพิจารณาวันแล้วก็ 12 กันยายน 59หนังสือเชิญประชุมเข้าร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงวันที่ 23 กันยายน 59 วันที่ 10 มกราคม 60 สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือแจ้งผลวินิจฉัย ของผู้ตรวจการแผ่นดินถึงเจ้าพนักงานที่ดินอธิบายความเป็นมาของโฉนดตราจองและสิทธิประกอบแนวแผนที่รส 1-2 ก็คือ หลังจากที่นำหนังสือร้องไปแล้วเนี่ยผู้ตรวจการก็ลงมา พอจะมีการรังวัดมีการซื้อขายเนี่ยทางธนรักษ์เนี่ยก็ไปเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกเหมือนไปกันอะไรเงี้ยต้องตรวจสอบอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรคือเหมือนว่าต้องขออนุญาตเขาต้องไปกันไว้บอกไม่ได้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวคราวนี้ก็ทางที่ดินก็เห็นว่าไปตรวจสอบใหม่ ไปดูก็ไปเจอระวางเก่าสมัยรศ122
แล้วก็ต้องบอกเขาว่า พยายามอย่าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการแก้ไขต้องดูนโยบายของเขาเป็นเรื่องๆไปทีนี้ในแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็ให้เขาทราบว่า ถ้าเขาจะอนุรักษ์เป็นกำแพงเมืองแล้วก็ ห้ามทำการปลูกสร้างห้ามต่อเติม ห้ามแบ่งแยกที่ดินเด็ดขาด อะไรเงี้ยก็ต้องฟังเขา ถ้าเขาจะเอาตรงนี้มาเป็นกำแพงเมืองจะสร้างกำแพงเมืองก็ต้องยอมเขาเพราะมันเป็นกฎหมายประชาชนที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองเนี่ยที่เขามีโฉนดที่ดินนะ มันก็ซื้อขายและโอนกรรมสิทธิ์กันมาตั้งหลายทอด ต่อกันมาคนซื้อก็ซื้อเพราะเห็นโฉนดที่ดิน เป็นเอกสารราชการเนาะ ก็ต้องมีความเชื่อมั่นแล้วว่าโฉนดเนี่ยไม่เก๊ไม่ปลอม อยู่ได้ โอนตกทอดทางมรดกได้เดือดร้อนก็ขายได้แบ่งขายได้ แต่พอทุกวันนี้จะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองเนี่ย มันก็จะมีปัญหา แนวทางที่ควรจะเป็นก็คือต้องขอความร่วมมือกับทางราชการ นะ
ผลสุดท้ายมีโชคดีว่าทางหอการค้า และคุณนุช ที่อยู่ท็อปแลนด์นะเป็นผู้จัดการนะ เขาติดต่อก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ก็เลยได้ร้องเรียนมายังทางผู้ตรวจการแผ่นดิน เราก็ได้มีการพูดจากันเรียกว่า ประชุมเพื่อหาทางออกให้กับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งมีทั้งหมด 597 แปลงนะครับ ก็พอดีประจวบกับทางที่ดินจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้ชี้แจงว่าที่ดินจังหวัดเนี่ยมีโฉนดตราจอง ซึ่งทำไว้ในตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านได้สำรวจเอาไว้ตามหลักสากลนะครับ คือถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง แล้วได้มีการ ออกโฉนดให้กับราษฎรในพื้นที่ ตั้งแต่รศ122นะครับ ตั้งแต่นั่นเป็นต้นมา แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อได้ข้อสรุปตรงนี้แล้วเราก็ได้แจ้งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าคงจะต้องใช้โฉนดตราจองซึ่งทำในรศ.122เนี่ยเป็นมาตรฐานในการที่จะคืนความชอบธรรมให้กับราษฎรในพื้นที่กรมธนารักษ์หรือว่าทางกรมศิลปากร หรือว่ากรมที่ดินได้มีความเห็นพ้องต้องกัน ว่าเราควรจะ ยกเลิกการสำรวจของจุฬาลงกรณ์ที่ได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็มาใช้ โฉนดตราจองของรัชกาลที่ 5 เป็น หลักฐานที่จะดำเนินการต่อไป ในที่สุดก็ ราษฎรก็มีสิทธิ์ที่จะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการซื้อขายได้ตามปกติตามกฎหมายต่อไปครับ
มันก็มีข้อพิพาทว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นคูเมืองถึงไหนที่ดินที่มีโฉนดมันติดต่อกับคูเมืองแล้วมันจะมีผล กับการใช้เอกสารสิทธิ์ในเรื่องของการซื้อขายไหมก็จะมีมาปรึกษาอยู่เรื่อยๆตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือขึ้นศาลแล้วทางโฉนดผืนไหนที่ทางพระมหากษัตริย์ได้ส่งมอบให้ก็ให้ดำเนินการไปตามนั้นแต่ถ้าอาคารไหนที่จะเริ่มสร้างใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าอยู่ในเขตเมืองแต่เนี่ยมันจะมีพรบออกมาควบคุมทีหนึ่ง ก็จะมีโยธาและผังเมืองเข้ามาร่วมด้วย ราชพัสดุกรมศิลปากร แล้วก็คณะกรรมการเมืองเก่าเข้ามาฉะนั้นหลายๆคณะกรรมการเข้ามาก็จะคอยช่วยกันดู ในเรื่องของ กำแพงเมืองทั้งสองฝากฝั่ง
ทีนี้ มันไม่จบแค่นั้นนะครับผลปรากฏว่า ที่ดินที่จะต้องออก หนังสือ สำคัญสำหรับที่หลวงเนี่ย ปรากฏว่ามีอยู่7แปลงนะครับ มันมีส่วนราชการไปใช้นะครับที่ส่วนราชการใช้ก็ต้องกลายเป็นที่ ราชพัสดุถูกไหมครับก็ต้องไปขึ้นทะเบียนที่พัสดุเขาก็ขึ้นทะเบียน ปรากฏว่าที่ดินจำนวนหนึ่งน่าจะ5แปลงเป็นเขตที่เป็นถนน หนทางที่อยู่ในกลางตลาดเลยนะครับซึ่งเทศบาลเนี่ยเขาก็เป็นคน จ่ายเงินใช้งบประมาณในการก่อสร้างมีท่อระบายน้ำมีการฝังท่อ ร้อยสายไฟนะครับเทศบาลนะครับ เขาก็เป็นห่วงว่าเขาต้องได้ที่ดินตรงนี้นะครับ ที่ตรงที่ว่าเป็นที่ราชที่เป็นที่สำคัญ สำหรับที่หลวงซึ่งจะอยู่ในความดูแลครอบครองของ ธนารักษ์เนี่ยเขาก็ขอว่าเขาขอเป็นเจ้าของดูแลเองนะเรื่องราวก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 60 61 62 63 64 เนี่ยจนกระทั่งท้ายสุดเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักสอบสวนที่1นะครับก็ เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เองนะครับว่า เพิ่งขึ้นไปติดตามนะครับท่านรองเลขาธิการ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินไปติดตามผลเป็นยังไงบ้าง ในการ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าต้องมีการประชุมกันใหม่ ที่สุดแล้วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้ที่ดินนี้เป็นของที่ราชพัสดุ แต่ว่าเทศบาลไปขอใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ก็คือทำถนนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. เท่านู้นเท่านี้ แล้วก็ใช้งบประมาณถ้าจะซ่อมแซมถนน ท่อร้อยสายไฟ ท่อระบายน้ำถ้าจะปรับปรุงอะไรเนี่ยก็เป็นสิทธิโดยชอบ เทศบาลนะครับทีนี้ก็หวังว่าทุกอย่างนะคงจะ ผ่านพ้นไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไปได้เรียบร้อยดีนะครับ
คือตอนนี้นะกรมศิลปากรไม่มี นโยบายที่จะเวนคืน พื้นที่หรือโฉนดในกำแพงเมืองคืนนะฮะให้นำเรียนอย่างนี้ เพราะว่า บางท่านหรือประชาชนบางคนเนี่ย ได้รับข่าวมาก็ กังวลในเรื่องนี้ เนี่ยก็เป็นตัวแทนของศิลปากรแล้วก็ในเรื่องของ กฤษฎีกาก็ตีความมาแล้วก็ ผู้ตรวจแผ่นดินก็ได้มีมติออกมาว่า เป็นไปตามที่ พระองค์ท่านได้มอบให้กับพระสงฆ์นิกรนะครับศิลปากรจะไม่เวนคืนอะไรของพิษณุโลก ไม่มีเวนคืนไม่มีขุดไม่เหมือนวังจันทร์นะข่าววังจันทร์เนี่ย117 หลังมันโดยมติของครม.แต่บางคนก็กลัวว่าจะมีการเวนคืนอีกแม้แต่ศาลากลางก็อยู่ไม่รอดนะเขาไปหาที่อยู่กันใหม่ เขากลัวกรมศิลปากรจะไปรื้อบางคนเขากลัวเรื่องนี้กลัวจะโดนเวนคืน
โฉนดตราจองที่ออกมาก่อน มีวัตถุประสงค์ที่จะให้พระมหากษัตริย์นั้น พระราชทานให้ประชาชนได้อยู่อาศัย ทำมาหากิน ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของพระองค์เอง เพราะสมัยนั้นที่ดินทั้งหมดของประเทศไทยเป็นของกษัตริย์ ท่านพระราชทานให้ประชาชนแล้ว ประชาชนย่อมมีสิทธิ์ในโฉนดตราจองที่ได้รับมาเต็มที่ และเอกสารสำคัญนี้ ก็เป็นไปตามความถูกต้องโดยชอบธรรม ทั้งหลักกฎหมาย และหลักยุติธรรม
มันมีภาคหลายส่วนนะภาคองค์กรหลายส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยซึ่ง นำเรื่องของความเดือดร้อนทั้งไปลื้อประวัติศาสตร์พวกนี้ กลับไปสู่กฤษฎีกาได้ ถ้ามันไม่ไปถึงกฤษฎีกาเนี่ย ผมก็ยังว่ายังคงยาก ก็สุดท้ายคือ ทุกอย่างได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วน
เพราะว่าทุกคนมีส่วนร่วมถ้าทุกคนไม่ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จ
ที่ผ่านมา การขับเคลื่อนให้เกิดกำแพงเมืองคูเมือง ในลักษณะของสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ ที่ควรอนุรักษ์ไว้ให้ยังคงอยู่ณพระราชวังจันทร์ และเป็นสถานที่ ที่สามารถเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวโบราณสถาน ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์บ้านเกิดเมืองนอน และเรื่องเล่าต่างๆที่ยังคงสืบต่อไปให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ กับสิ่งที่พระมหากษัตริย์ไทยได้สร้างไว้มาจนถึงปัจจุบัน อย่างน้อย บทเรียนในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ทำให้คนพิษณุโลกร่วมมือร่วมใจกัน นำพาความสุข รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะกลับคืนมา